EP นี้เราอยู่กันที่โรงงานกระดาษไทยค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนประวัติศาสตร์ความเป็นมาของสถานที่แห่งนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปเดินดูข้างในกันดีกว่า ว่าจะมีความสวยงามหรือมีความเก่าแก่แบบไหน ข้างในมีเครื่องกระดาษที่สมัยโบราณเนี่ยเขาผลิตกระดาษได้ เดี๋ยวเราต้องส่องยังมีเครื่องอยู่เลยดูสิโหใหญ่มากเนี่ย โครงสร้างภายนอกก็ยังแบบ อุ้ย ใหญ่มาก ที่นี่เป็นที่ผลิตกระดาษจากเยื่อไผ่เพื่อพิมพ์ธนบัตร
โรงงานกระดาษแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2476 ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยกระทรวงกลาโหม เป็นโรงงานกระดาษแห่งที่ 2 ในประเทศไทยค่ะ และเป็นโรงงานแห่งแรกที่ผลิตธนบัตรไทย โดยใช้เยื่อไม้ไผ่ค่ะ ภายในบริเวณของโรงงานกระดาษแบ่งเป็นอาคารต่างๆ เช่น อาคารโรงงาน อาคารกองทำเยื่อ และโรงคลอรีน ตัวอาคารออกแบบเป็นสถาปัตยกรรมแบบยุโรปสมัยกลาง โดยบริษัทจากประเทศเยอรมนี เป็นสัญลักษณ์ในการเปลี่ยนแปลงสังคมจากเกษตรกรรม เป็นอุตสาหกรรมของจังหวัดกาญจนบุรีเลยค่ะ ปัจจุบันตัวอาคารและบริเวณโดยรอบอยู่ในระหว่างการปรับปรุงให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอยู่รอบๆบริเวณพื้นที่ด้วยค่ะ
โอ้ย สวยมากเลยอะ สถานที่ก็ ขลังดี ถ้ามาดึกกว่านี้นี่คงแบบ ได้อีก EP หนึ่งเลยอะ ถ้าสมมติว่าทางจังหวัดนะคะนำพื้นที่โบราณสถานแห่งนี้บูรณะสักหน่อยทำเป็นจุดที่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินเข้ามาถ่ายรูป และอาจจะมีร้านคาเฟ่มีที่ให้นั่งชิลๆนั่งชมบรรยากาศแล้วมันอยู่ใจกลางเมืองด้วย น่าจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของกาญจนบุรีเลยค่ะ วันนี้นริสก็ได้มาถ่ายภาพที่โรงงานกระดาษไทยแห่งนี้นะคะ ซึ่งเป็นโบราณสถานที่เก่าแก่มาก สำหรับนักถ่ายภาพท่านไหนสนใจนะคะ หลายๆท่านอาจจะเคยมาแล้ว บางท่านอาจยังไม่เคยมา แนะนำเลยค่ะว่าต้องมาค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีประวัติที่น่าสนใจเลย อีกหน่อยค่ะ ไม่นานคิดว่าเขาคงจะบูรณะนะคะ ฉะนั้นค่ะ ใครสนใจรีบมาถ่ายรูปก่อนนะคะ หรือติดตามได้ทาง Naris Story ค่ะ
และเมื่อไม่นานมานี้ค่ะนริสได้มีโอกาสมาที่งานส่งมอบโรงงานกระดาษไทยให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ต่อไปค่ะ โดยงานนี้ได้มีการจัดแสดงแสงสีเสียง เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองที่โบราณสถานแห่งนี้ได้กลับคืนสู่อ้อมกอดของชาวจังหวัดกาญจนบุรีอีกครั้งค่ะ
ที่โรงงานกระดาษไทยนะคะ มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งมอบโรงงานกระดาษไทยให้กลับคืนสู่อ้อมกอดของชาวกาญจนบุรีค่ะ แล้วตอนนี้ก็เรามาดูค่ะ มี truck food ด้วย โห มีออกร้าน นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือก็มีค่ะ มีไอศครีม อันนี้ก็มีประชาชนชาวกาญจนบุรีนะคะ มา นั่งเล่นนั่งชิลกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของกาญจนบุรีค่ะ
โบราณสถานถือเป็นสิ่งล้ำค่าทำให้เราสามารถรับรู้เรื่องราวในอดีตได้ ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านมาเนิ่นนานแค่ไหน อิฐเก่าๆแผ่นเดียวก็มีค่าคู่ควรที่จะรักษาไว้ให้นานเท่านานค่ะ